ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตว่า ผมเห็นการจดทะเบียนคู่สมรสนะครับ กับการจดทะเบียนคู่ชีวิตเนี่ยครับ ผมเลยไม่แน่ใจว่าบางคนจดทะเบียนสมรสแล้ว ก็มีการหย่ากันนะครับ แล้วก็กลับมาใช้นามสกุลเดิม แล้วก็ทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยครับ มันก็จะมีความต่างกันเยอะไหมกับคนที่จดทะเบียนคู่ชีวิตเนี่ยครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าบางคนแม้แต่จดทะเบียนสมรสหญิงชายแต่งงานกันก็ยังทำหย่าร้างกันนะครับ แล้วพอเรามาจดทะเบียนคู่ชีวิตเนี่ยมันจะเป็นยังไง อันนี้เป็นข้อสังเกตครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ หนึ่งเราใช้นายทะเบียนด้วยกันนายทะเบียนเดียวกันก็คือของกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วกำลังปรับกำลังปรับ ระบบ ระบบอิเล็กทรอนิกส์คืออย่ารับไป ไป ไปทั้งราชอาณาจักร หรือจดปั๊บไปให้ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะงั้นกระบวนการเนี่ยเป็นกระบวนการวิธีปฏิบัติของกระทรวงมหาดไทย ในการจ่าในการจดในการจดด้วยกันนะครับเพราะว่าสิทธิสิทธิก็เหมือนสมรสหย่ากันก็ก็เหมือนกับแยกกันก็เหมือนกับการหย่าอย่างที่ว่า เพราะงั้นกระบวนการนี้นะครับคำถามนี้ดีเพื่อที่จะได้ไป รวบรวมประมวลเพื่อออกเป็นกฎกระทรวงใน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 รายละเอียดเพื่อที่จะให้กระทรวงมหาดไทยถือปฏิบัติขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ